สวัสดีค่ะ วันนี้ยายพรไปร้านอาหารไทยของเพื่อนมานะคะ ร้านอาหารของเพื่อนค่ะพรไปซื้อผัดไทยค่ะ ผัดไทย นี่ผัดไทยนี่ราคาถูกนะคะไม่แพงค่ะแปดสิบบาทค่ะ ก็ได้หมูหนังหมูมาถุงหนึ่งเลยค่ะเด้อก็ได้น้ำ จันจูนมค่ะ ไข่มุกนมนะคะยายพรจะมา กินกันค่ะ มาทานกันค่ะ เดี๋ยว ค่ะ หนังหมูก่อนว่าอร่อยไหม หนังหมูค่ะ อร่อยค่ะ ยายพรก็ไปซื้อให้ลูกชายด้วยนะคะ ลูกชายเขาก็ชอบกิน ลูกชายก็กินผัด คะน้าหมูกรอบค่ะ แต่ว่ายายพร เขาไม่กินคะน้านะคะ เขากิน เลยให้เขาใส่ผัก กะหล่ำปีให้ค่ะ ลูกชายเขาก็แอบไปกินบ่อยๆแต่แต่เพื่อนไม่รู้ว่าเป็นลูกชายยายพรนะคะ ไปกับเพื่อนเขา ค่ะ กินผัดไทยกันนะคะ แต่เจ้าของร้านก็บอกว่าผัดเส้นใหญ่ <laughs> คุณเมย์เป็นคนสาวเหนือนะคะ ผัดไทยอร่อยเด้อค่ะ พูดก็พูดถึงพี่น้องอะไรก็สู้น้ำไม่ได้ น้ำเปล่าเนี่ย ดีที่สุด คิดถึงน้ำฝนบ้านดิน โอ้ย กินน้ำอร่อยที่สุดพี่น้องแต่ว่าก็อยากกินแบบแปลกๆเนาะ เขามีให้กินก็ลองซื้อมากินแต่อันนี้เป็นนมนะพี่น้องนมนมเขาจะ ใส่ อยากกินก็เลยซื้อนานๆกินทีพี่น้อง มา กินผัดไทยต่อ อร่อยนะพี่น้อง วันนี้ยายพรหยุดงานด้วยพี่น้องเลย กินนั่นเนี่ย กินผัดไทยน่ะ จะกินแบบ ส้มตำก็กินไม่ได้หรอกพี่น้อง กินส้มตำเองก็เอามือควักใส่ปากเลยกินผัดไทยต้องค่อยๆกิน อร่อยนะพี่น้องเนี่ยไม่เหม็นอะไรไม่อะไรเลยอร่อยมันทอดออกใหม่ๆวันนั้นยายพรซื้อมาถุงหนึ่งจะเป็นรสเผ็ดแต่ว่ารสนี้จะอร่อยกว่ารสเผ็ดเพราะว่าเรากินแต่รสนี้ไว้แต่บ้านยายพรอ่ะ ตลาดด่านขุนทดเขาจะกินทอดหนังไก่ขายนะ หลานยายพรกลับบ้านไปเขาซื้อหนังไก่มาเป็นถุงๆมากินไม่กี่วันผมมาได้พี่น้องชอบกินหนัง หนังหมูหนังไก่ทอด อร่อย ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าถุงเท่าไหร่พี่น้อง รวมๆกันเนาะเลยสองร้อยพอดี แค่นี้แต่พี่น้องจากห้านาทีแล้ว ยาวไปก็ไม่เดียวพี่น้อง เดี๋ยวคนจะกินต่อ ถ้าเป็นส้มตำก็ใกล้จะหมดแหละ แค่นี้เลยค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมยายพรเด้อเดี๋ยวยายพรจะตามไปนะคะสวัสดีค่ะ โอ้ยประเทศ